บัดนี้เป็นครั้งที่ สามสิบเอ็ด ตรงกับวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านางสาว Chanikan Poungsomjit ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti ภควตังทัสสนายะภิกขุสังกัจจะยัมนูนามายัมปิเยนะภควาเตนุปสังกามเยมอุปสังกเมตวาคัตโตสันติเกปัจเจคถาภเสยามาติอาทโขตาเทวตาเสยยาถาปีนามาภลาวาปุริโสสัมมชิตังวาพาหังปัสสาเลยะปัสสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปะโทระหังสุอาทโขตาเทวตาภควตังอภิวาเทวตาเอกามันตังอัตสุงเอกามันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกมังถังอาภาสีมหาสมโยบาวานัสมิงเทวกายาสมาคาตาอาคัตตัมหะอิมังธรรมะสมยังทักขิตาโยอปาราชิตาสังคติ อาทโขอปาราเทวตาวัตโตสันติเกมังกถังภาสิ ตัตตราภิกขโวสามาทะหังสุจิตตังอาจโนอุชุกามะกังสุสารทีวะ เนตานิคหิตวะอินทริยานิลคติปฏิตาติ อาทโขอปราเทวตาวัตโตสันติเกมังกถังอภาสิเชตวา ขีลังเชตวาปริทังอินทขีลังโอหัจจามะเมชาเตจารันติสุทาวิมาลาจักุมาตาสุทันตาสุสุนาคติ อาทโขอปราเทวตาวันโตสันติเกมังกถังภาสิ เยเกจิพุทธังสนังคตาเสนเตคมิสันติอปายะภูมิปหายามนุสสังเทหะ เท มนุสสังเท มนุสสังเทหังทิวกายังปริปุเรสันติติ อาทโขภควาภิกขุมันเตสิเยปุญเยนะภิกขเวทัสสสุจโลกาธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังกัจจะเยปิเตภคเวเหสุงอาติตัมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตัปมาระวเยวะเทวตาสันนิปติตาอาเหสุงเสยยาถาปิไมหังเอตาลาหิ เยปิเตภคเววิสันติอนาคาตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควตานังเอตัปมาระวเยวะเทวตาสันนิปติตาวิสันติ เสยยาถาปิไมหังเอตาลาหิอาจิคสามิภเวเทวกายานังนามานิกิตายิสามิภเวเทวกายานังนามานิเตติสามิภเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถะสาธุกังมานาสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภะโตปัจสุงภวะเอตทโวจะ สีโลกามนุกัสสามิยัตถาภุมาตทัสสิตาเยสิตาคิเลคัมพลังมหิตตาสมหิตาปุถุสิหาวสัญญินาลูมะหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสนมาเวลาพินโยปัจจสเตกตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสเนระเตเทวกยาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัปปะมะกะกะลุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานาทัสนังอเปเกสัตตมัตถุสหัสสังอาถะ สหัสสังอาถาสตริงสตังเอเกสหัสนังอมนุสานามัทสุงอเปเกนันตมัตถุงทิสาสัพพาวพาหูตัญจะสัพพังพิญญายะวะวะคิตวานะจกุมาตโตมัตยิสัทธาสาวเกเกสเนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิโกเยโวหังกิจายิสัมมิคะละหิอนุปุปโสสัตตสหัสสาวายะขาภุมากปิลวัฏวาอิติมันตุชุติมันตุวนาวันตุสัสสิโนโมทามนาภิกามุงพินังสัมโยนัง ชาสหัสสะเหมาวัตตายะขานานันตวโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุงพิรังสมติวนัง สาตากิลาติสหัสสายะขานานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุงพิรังสมติวนังอิเจเตโสตสะสหัสสายะขานานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุงพิรังสมติวนัง เวสามิตาปัจจสตายะขานานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุงพิรังสมติวนัง กุมพิโลราชาเฮกูเวปุลสานิเวสนังพินโยนังสาตาสสังยะขานังปยิรูปัสสติกุมพิโลราชาเฮกูโสภาคสมติวนังปุริมันจาริสังราชาทัตถะรัตโถปัสสสติคันธวานังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตปิตสะภะโวนธรรมนามหาภลายทิมันโตชุติมันโตวนวันโตสัสสิโนโมทวนาภิกามุพิรังสมิโนนัง ทักขินันจาทิสังราชาวิรุฬโหตปัสสสติกุมพัฒนังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตปิตสะภะโวนธรรมนามหาภลา อิทิมันโตชุติ มันโตวนาวันโตสัจจิโนโมธรรมนาภิกามุพิรังสมิติวนัง ปัจจปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปโขปัสสสตินาคานังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตปิตสะภะโวนธรรมนามหาปลาอิทิมโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุพิรังสมติวนัง อุตตาลัญจาทิสังราชากุโลตปัสสสติยะขานังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตปิตสะภะโวนธรรมนามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุพิรังสมติวนังปุริมาทิสังทัตตะระโถทักขิณวิรุหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุโรอุตรังทิสังจตโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทันทัลมานาอัฏฐสุงวะเนกาปีลวัฏเวเตสังมายาวิโนทัสสะอาคูวันจันนิกาสทามายากุเรนตุเวเรนตุวิภูจวิภูโตสหจันทโนกามาสิโตจิ จากกินุมันทุมนิมันทุจัปปานาโทปะมันโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตตเสโนจักขันธโพนะโลราชาชโนปโภ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพลุสุวัชสาเอเตจันเยจราชาโนกันทภาสหราชุพิโมธรรมนาภิกามุงภิกุนังสมิติวนัง อาทคูนาภาษานาคาเวสาลสหัตตชกากัมภารสาตาลาอาคูปายาคาสายาทิพิยามุนาทัตตารัฏฐาจะอาคูนาคายาสสิโนเอราวันโนมหานาโคสุปะคสมิติวนังเยนาคาราชิสหสาหารันติทิพาทิชปกิวิสุทธจักขูเวหายสาติวนามัชชปตาจิตราสุปันนาอิติเตสานามังอาภายันตาทานาคาราชานามาสิสุปันนาโตเขมะมากาสิพุทโธสันนาหาหิวาจหิวปายันตานาคาสุปันนาสรณมังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตา ภาตโลวาสวัสเสติติมันโตยัสสิโน กาลกัญจามหาพิสมาอสุราธานาเวทัสสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนะมุจิสหสัตตัญจะปริปุตตานังสัพเพวิโรจนามกาสันนหิตวาบริงเสนังราหุภัททมุปะคมุงสมโยภัทธานิ สมโยธานิพันทัตเตภิกขุนังสัมติวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตถาคมุงลานาวรุณาเทวาโสโมจายาสสาสาเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสะทากายาสพเพนานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุงพินังสัมติวนังเวนทูจะเทวาสาลีจาสมาจทุเวยามาจันทสุปนิสาเทวาจันทมรุคูบุรกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมคูบุรกิตานักขตานิบุรกิตวะอาคูมันทรวหกาวาสุนังวาสโวเสโทสักโกบะคับกุเลตโตทัสเสเตทัสสะทากายาสัพเพนานันตวนิโนอิติมันตุชุติมันตุวันวันตุสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุงพินังสิมทุนัง อาดาขูนะสหภูเทวาชาลมัคคิสิกขาลิวาริทกาจาโรชาจะ อุมมาปุพพานิพาสโนวรุณาสธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกาสุเลยยาลุจิลาอาคูอาคูวาสาวนีสิโนทัสเสเตทัสสะทากายาสัพเพนานันตวนิโนอิติมันตุชุติมันตุวันวันตุสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุภิกขุนังสัมติวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมาคิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาทาคู อาทาคูหารโยเทวาเยจโรหิตวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสะทากายาสัพเพนานันตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุงพินังเสติวนัง สุกากรุมหาลุนาอาคูเวตนาสาสหโอทตะ ขยหาปมุขขาอาคูเทวาวิจักขณาสมันตหาราคชามิสกาจายสัสสิโนทานายังอาคาปชิโน โยทิสาภิวสติทัสเสติทัสสะทากายาสัพเพนานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุงพินังสมิวัง เขมิตาตุสิตายามากาตกาจายสัสสิโนสัมพิตกาลมัสเสถาโชตินามาจาสวานิมาริติโนอาคูอาทาขุปาลานิมิตาทัสเสติทัสสะทากายาสัพเพนานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุงพินังสมินัง มะลิมาหลับตรงนี้คุณ ทัจเจเจเทวนิกายาสัพเพนานันตวนิโน นามันวเยนะอาคัจฉุงเยจันเยสทิสาสหะปาวุฒชาติมัคคีลังโอตานินามาสวังทักเขโมคตลังนาคัง จันทวังอาสิตาสิตัง สุพัมมาปรามัตโตจะปุตตาอิทิมัตโตสันหะสันนังกูมาโลติโสจะโสกกาสมิติวนัง สหสาพามาโลกานังมหาพัมมาทิติทัติอุปปโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสทอิสราอาคูปัจเจกะ วะสวัตติโน เตสัญจะ มัชฌะโต อาคาหาริโต ปะริวาริโต เตจะ สัพเพ อภิกันเต สินเท เทเว สะพะมะเก มาราเสนา อภิกามิ ปัสสะ กันนะหัสสะ มัทธิยัง เอถะคันหะทะ คันหะทะพันธะทะ ราเคนะพันธะมัทธุโว สมันตาปาริวาเรธามาโว มุจิตาโกจินัง อิติตถะมหาเสนา กันหะ กันนะหะเสนัง อเปสายิปานินา ตารามาหาจาสตัง กัตตวานะปิระวัง ยถาปุสโกเมโค ธานายันโตสวิชโก ตถาโส จุตภาวจุ ตถาโส ปัจจุทาวติสังกุโทสยังวเสตัญจะสพังพิญญายะวะวะคิตวานะจักขุมาตาโตวมันตยิสัทธาสาวเกสเนยเต เทวกายมาลาเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิโว เตจะอัปปะปะมะกะลุงสุตวาพุทธศาสนัง วีตาลาเคหุหิปกามุงเนสัมโลมัมอินชยุง สัพเพวิชิเตสะสังฆามาพยติตายสสิโน โมทันติสหปุเตหิสาวกาเตชเนสุตติ บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิประสิทธิวานาระ นารายะปะระเมสุราสิทธิพมมาจะอินทาจตุโลกาคัมภีรคกา สมุทาภูตุงคังคาจะสพัมมะชัยประสิทธิวันตุเต ชยชยธรณิธรณีอุทธิอุทธินาทีนาทีชยชยคะคนละตนละนิสัยนิรัสสัยเสนะเมรุราชพรณชีชยชยคัมภีระโสมพีนาคีธานคีปิสัจภูตากาลีชยชยทุเนมิตาโลกีชยชยสิงคีสุธาธานมุขชาชยวารุณะมุขสาตาชยชยจัมปาทินาคาคุ กุลทันทกะชยชยคชนะ คชคนนัตตุลุงสุกะละคุชงสีหาพยคติปาชยชยวารุณมุขยาตาชิตาชิตาเสนาลี ปุณสุทธีนารดี ชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณิตะเลสทาสุชัยยาชยชยธรณิสันติสทาชยชยมังกาลานัญญาภเคชยชยวารุณยะเขชยชยลักขเสสุระพุทธเตชาชยชยพัมเมธนาคา ทะคนาชยชยราชาธิราชชัยชยชยปัทวิงสัพพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสวังชยชยมเหสุโลหารินเท หะ ชยชยมหมเหสุโลหะโลหะลินเทวาชยชยพัมมาสุรโขชยนาโควิรุฬหโควิรูปักโขจันทิมาลวิ อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวะรุโณปิจะ อัคคิวาโยจะปาชุนโหกุมาโรทัตตรัตถโก อัตถารสามหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโย อิสิโนสาวกาสัพพชยะลาโมภวันตุเต ชัยยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชยกัง เอเตนะชัยเตเชนะชัยโสตถิภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชัยโยปิพุทธัสสะสิริอาโตอายังมรัสสะจะปะปิมัตโตปราชโย อุโกสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาภมะคณามเหสโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริอาโตอายังมรัสสะปะปิมัตโตปราชโย อุโกสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาอินทาคณามเหสโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมรัสสะปะปิมัตโตปราชโย อุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสโนชโยปิพุทธสิริอโตมายังอายังมาสะปปิมาโตปราชโย อุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสุปันนาคณามเหสโนชโยปิพุทธสิริอโตอายังมาสะปปิมาโตปราชโย อุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสโน ชโยปิพุทธสสิริอโตอายังมาสะปปิมาโตปราชโย อุโกสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสัพพมะคณามเหสโนชยันโตโพธิยามูเลสักยานานันทิปัตโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเล อปราชิตตปลังเกสีเสปทวิปกะเล อภิเสเกสัพพพุทธานาคปโตปโมทติ สุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุทิตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิทัง พัมมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวาละพันตัตเตปทักขิเน เตอัตถลัตถาสุขิตาวิรุหา พุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหทาสหสัพเพหิยติภิสุนันตุ โพนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาทิกายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสวัทารักขันตุสัพพะสัตตานังรักขันตุชินะสาสนัง ยากาจิปัตตะ ปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถา ยุตตากาเลภวัสสันตุวัสสังวสาวลาหกา โลคาจุปัฏฐวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทา กายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธรรมานิยามสุตตัง เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สาวัตถิ สาวัตถิยังวิหารติเชตวันเนอนากะปินทิกัสสะอาราเมตัตตระโขภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติภะทันเตติโขเตภิกขุภคว ภัทันเตติเตภิกขุภควโตปัสสโสสุงภควาเอตทโวจะ อุปาทาวา ภิกขเว ตถาคตานัง อนุปาทาวา ตถาคตานัง ทิฏฐาวาสาธาตุธัมมาทิฏฐตา ธัมมนิยามตาสัพเพสังขารานิจจติตัง ตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสเมติ อภิสัมพุชหิตวาอภิสเมตวาอาจิคาติเทเสติปัญญาเปติปัตตาเปติ วิวรติวิภาชติอุตานีกโรนติ สัพเพสังขารานิจจติ อุปาทาวา ภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานัง ทิฏฐาวาสาธาตุธัมมาทิฏฐตาธัมมานิยามตาสัพเพสังขาราทุกขติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสเมติอภิสัมพุชหิตวาอภิสเมตวาอาจิคาติ เทเสติปัญญาเปติปัตตาเวติวิวารติวิภาชติอุตานีกโรนติ สัพเพสังขาราทุกขติ อุปาทาวา ภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิฏฐาวาสาธาตุธัมมาทิฏฐตาธัมมานิยมตาสัพเพธัมมานัตตติตัง ตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสเมติอภิสัมพุชหิตวาอภิสเมตวาอาจิคาติ เทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิ ปัฏฐปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตานีกโรนติ สัพเพธัมมาอนัตตติ อิธามะโวจะ ภควา อัตตมานา เต ภิกขุ ภควโต ภาสิตัง อภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อาทิตัง นานะวาคะเมยยะ นะปะฏิกังเข อนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยัตถติตัมปะนีหินันตัง อปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนัญจะโยธัมมัง ตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปัง ตังวิทา มะนุภะรูหะเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเฉวะกิจจามาตัปปันโก ชัญญามรังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังคะรัตเตนะมหาเสนานะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังมิหะวิหาริมาตาปิงอาโหรัตตมันทิตัง ตังเว ภัทเทกรัตโตติสันโตอาจิคาเตมุนิ มุนีผู้มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้ราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธัมมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมายามริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวช อายังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ฉุนโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับปฐวี ซึ่งแผ่นดิน กะลิงคารังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถัง หาประโยชน์มิได้ อนิจจาวตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปปาทวะ อุปปาทาวายะธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปปัชชิตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวุปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามารัตติจา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มริงสุจามริสเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตัตเถวะหังมริสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิญจิ ยังกิญจิกุสลังกัมมัง สัพเพหิ ภัตเตหิ กตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุ ภนโตเยเจวะ อัสมิงฐาเน อธิคตาทีฆายุกาสัทธาโหนตุ สุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพยญาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอญาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพสมาตินังสมิชฌันตุโว บทสวดหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปตะเล โพธิตะเลทหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปุชิตาโสติงกโลนะเทเตถะวิหารมันทะเลเถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสลามิกาทานาปฏิอุปสกาคามาจเทสานิคามาจินสลาสัปปานาภูตาสุกิตาภวันตุเตชะลาพุชาเยปิจานอันทะสัมภวา สังเสทชาตาอัฏฐโวปปาติกานิยานิกังธัมมังวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสะ กาลวนตุสังขยังธาตุจีรังสตังธัมโมธัมมัฏฐาราชปุคลา สังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจิหิตายะจะอัมเหระขันตุสัทธัมโมสัพเพหิธัมมจาริโน พุทธติงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปะสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาพุทธาลังปวิชชันโตกาลีเทโวปวัสสตุ พุทธิ ภาวะยะสัตตานังสมิทังเหตุ เมธานิงมาตาปิตาจะอัตตราชังนิจจังรักขันตุปุตตะกัง เอวังธัมเมราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสันปฏิสิทธิยาสทานังทัทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคละคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาพลปัตตาปเจกนังจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระขังพนมิสัพพโส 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 สัพเพพุทธา บาลปัตตา ปัจเจกานังจะยัง พลัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขัง พารามิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองทุกประการ บูชาทุกประการเทอญ